สวัสดีครับผมปราบ Free will ครับอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณ เพลงสร้างเองได้ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การ จำวิธีการจำนะครับสเกล ต่างๆอย่างเช่น ในวันนี้ เราจะ สอน แนะนำดีกว่านะครับเกี่ยวกับ C major scale เป็นรูปร่าง พร้อมกับวิธีการจำนะครับแล้วก็เอาไปใช้นะครับ ครั้งนี้เราจะ เริ่มที่สเกล C major รูปที่หนึ่งนะครับจุดนี้คือจุด C ตรงนี้ก็คือจุด C นะครับเราจับคอร์ด C แบบนี้นะครับตรงนี้คือจุด C เราจะเริ่มที่นิ้วกลางนะครับ นะครับ C B E F F G A B C D D ที่นิ้วนางนะครับ ก็นิ้วก้อย นะครับ E อันนี้สายหนึ่งเหมือนสายหกก็คือ F G A วิธีการก็คือถ้าเกิดอยู่ในเส้นเดียวกันเราจะ ยกนิ้ว ช้านะครับคือไม่ยกนิ้วเลยนะครับอย่างนี้ พยายามให้สองนิ้วนี้ยังอยู่เพื่อการ ลื่นไหลและก็เสียงที่เชื่อมโยงกันนะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับ ในขณะที่เราเริ่มเนี่ยเราก็จะคิดในใจจำโน้ตไปด้วย ชื่อของมันนะครับไม่ใช่โดเรมีนะครับโดเป็นโด move ก็คือโดเนี่ยอยู่ในโน้ตตัวไหนก็ได้อย่างเช่นคีย์ D โน้ตตัว D ก็จะเป็นตัวโด นะครับแต่อันนี้คือ middle C ครับ ก็คือ โน้ตโน้ตตัวโดอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะพูดว่า C นะครับชื่อของมันนะครับ C D E F E F อยู่ติดกันแล้วก็ G แล้วก็ A แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D E นะครับ F G A แล้วก็จะวนนะครับ Pick up down นะครับทำนองเดียวกัน หลังจาก C ตรงนี้ใช่ไหมครับ B C อยู่ติดกันแล้วก็เลื่อนลงมาเลย ติดกันนะครับแล้วก็มาเส้น หกเหมือนเส้นหนึ่งก็คือโน้ตตัว A แล้วก็ G แล้วก็ F แล้วก็วนกลับมาสิ้นสุดที่ C คอร์ดนี้คือคอร์ด C ครับ คอร์ดนี้คือคอร์ด C นะครับแล้วก็เป็นยังไงครับเมื่อคอร์ดนี้เป็นคอร์ด C เราก็จะเป็นพิมพ์เขียวว่ามันตรงกับรูปที่หนึ่งของ Major Scale ของคีย์คีย์นั้นโดยที่เราจะจำคอร์ด C เป็นหลักนี่ในในในที่นี้คือคอร์ด C ฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับรูปหนึ่งของ C นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะ ในช่วงที่ฝึกนะครับเราก็จะเอาละเป็นคำเบ็ดสองชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ตบเท้าหนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เลยมาเลย เราก็จะบอกนี่คือ รูปที่หนึ่งของ C major และนี่คือคอร์ด C มันจะอยู่ตรงนี้เสมอของรูปแรกในคีย์คีย์นั้น นะครับแล้วเราก็ ชื่อของมันไปด้วยนะครับ C D E F G A B C ในคีย์ C no sharp no flat นะครับฉะนั้นเป็นยังไงครับไอ้นี่คือการปักหมุดรูปแรกของ C major scale นับ เข้าไปสองชั้นต่อไปเป็นสามพยางค์ครับหนึ่ง สอง สาม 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 ทำให้เรารู้สัดส่วนของแต่ละอย่างเยอะแยะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เน้นที่หนึ่ง ให้ที วันดูดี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  นะครับเสร็จแล้วเมื่อเรารู้ชำนาญแล้วโอกาสหน้าผมจะมาบอกว่าเราจะทำยังไงกับมันดีเล็กๆน้อยๆจากPrap Free willสวัสดีครับ